ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไหร่ ถูกทำลาย หมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เราคอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เราช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวังว่าใจเขาคงดี พอมีใครสักคนเดินเข้ามา เป็นความหวังอันใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนดี ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เราคอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เราช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวังว่าใจเขาคงดี อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจจะไม่โหดร้ายเกินไป หวังว่าใจเขาคงดี